ดิฉันนางสาวรัชรสดวงตะวันค่ะ
ดิฉันนางสาวมามิหานเสนาค่ะ
ดิฉันนางสาวขวัญสุดาอาริโชคค่ะ
ศึกษาอยู่โรงเรียนไทยบริหารธุรกิจและพาณิชยการ สาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ชั้น ปวช 2/3 ค่ะ รายวิชาอาหารโรงแรมค่ะ อาหารที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือกุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ
อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ มีน้ำมัน ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอย พริกเผา นม ผงกะหรี่ และที่สำคัญนะคะ กุ้ง แล้วก็ไข่2 ฟอง ผักนะคะ มีพริกหยวก หอมใหญ่ ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ แล้วก็กระเทียมค่ะ
สำหรับวิธีการทำนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ
นี่บอกให้แม่เข้ามาถ่ายตรงนี้ถ่ายที่การทำตรงนี้
รอให้น้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่กระเทียมนะคะ
หนูเอากระเทียมใส่
ตักจานขึ้นมา จับจานขึ้นมาเลย ตามด้วยพริกเผาค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ พอไหม พอไหม พอป่ะ พอ ก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลนะคะ
เบาเบา เบา
ก็ซอสน้ำมันหอยค่ะ ซอสน้ำมันหอยประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผง
ขอกล้องซูมใกล้ๆเลยนะคะ
กะหรี่
ตรงนี้เลยค่ะ
แล้วก็นมค่ะ ใส่นมโดยพอประมาณนะคะ
ใส่พอประมาณนะคะ
เห็นมาก ตามด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ
ใส่ไข่ทีหลัง
แล้วก็ขึ้นช่าย
มีไข่ไปไหน
พร้อมอยู่เอาเหรอ พริกหยวกค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ
ใส่รวมกันหมดเลยค่ะ
ผัดให้เข้ากันนะคะ
ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยใส่ไข่ค่ะ
ตอกไข่ใส่
หอมมาก แล้วก็
ไข่ไก่ใส่2 ฟองนะคะ
เข้ากันเลยนะคะ
รอให้ไข่ไก่สุกแล้วค่อยใส่กุ้งนะคะ
โอเคค่ะ พอไข่กำลังสุกดีก็
ใส่กุ้งลงไปค่ะ
ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เลย จากนั้นเราก็ผัด ให้เข้ากัน
รอจนกุ้งสุกแล้วค่อยใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ
แล้วเราก็รอให้กุ้งสุกค่ะตอนนี้ เราสามารถนำเอาไปผัดกินที่บ้านได้นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายๆเลย
ถ้าเราไม่ใช้กุ้งก็สามารถใช้ปูม้าแทนได้นะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้กุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้ว
ได้ที่แล้ว
แล้วก็
แล้วก็จะตักใส่จานค่ะ
คู่ค่ะ